อายุก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกม Roblox เองเนาะกันอย่างใน map นี้อีกแล้วนะ map ที่เกลือที่สุดที่เราเล่นมาหลาย map เลยนั่นก็คือ map ที่มีชื่อว่า Fruit Battlegrounds นั่นเองซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนกันอีกเช่นเคยนะทุกคน
ฮะ
ใช่ไหมคะก็คือในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยทาง map Fruit Battlegrounds เขาได้มีอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะแต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งได้มีโอกาสมาทำการอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองเกี่ยวกับทาง map นี้นั่นเองนะว่าเขามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างซึ่งอยากจะบอกว่าเขาได้มีการ add ผลปีศาจมาใหม่ถึง2ผลด้วยกันเดี๋ยวเราจะไปที่ spin fruit ก่อนถ้าทุกคนเห็นตรงนี้นะก็น่าจะรู้นั่นแหละว่ามันเป็นผลอะไรนะคะมีการ add ผลเข้ามาใหม่2ผลด้วยกันซึ่งโอกาสได้ยากอีกละมาเป็นอย่างนี้ทุกรอบนะคะซึ่ง spin ในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกสรุปอัปเดตแล้วก็มาพามาดูผลใหม่กันผลแรกที่ได้มีการ add เข้ามานะคะนั่นก็คือผลที่มีชื่อว่าผล magnet ซึ่งจะเป็นระดับ Legendary โอกาส 0.16% เอาจริงเนี่ยคือโอกาสเนี่ยได้ง่ายนะได้ง่ายเป็นรองอันดับ2นะสำหรับ Legendary เลยก็มันมีโอกาสได้อยู่แต่ไม่รู้ว่าจะได้ Legend ไหมอันนี้ก็อีกเรื่องนึงส่วนอีกผลหนึ่งคือผลที่มีชื่อว่า Leopard นะคะหรือว่าผลเสือดาวจะมีโอกาสได้อยู่ที่ 0.06% เอาจริงคือมันเยอะสุดนะคะในระดับ Mythic แต่ว่าโอ้โหโอกาสมันก็ออกยากทั้งคู่เลยอะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะแล้วก็มีโค้ดใหม่เช่นเคยเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าในคลิปนี้อะมาลองดูกันว่าไอคลิปนี้เนี่ยจะดวงเกลือเหมือนทุกทีหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแจกโค้ดช่วงท้ายคลิปด้วยเช่นกันนะคะว่าโค้ดเนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้างอะแล้วก็จะได้ประมาณกี่ gem อะไรไงก็ว่ากันไปแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการใส่โค้ดกันก่อนอะเดี๋ยวช่วงเวลานี้ไปใส่โค้ดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันนะคะว่าในคลิปนี้จะได้ผลอะไรมาบ้างนั่นเอง มาลองสุ่มกันดูนะว่าเรามีการันตีอยู่หนึ่งอันนี้ไม่น่าจะถึงการันตีแน่ๆแต่โค้ดที่เราแจกไปสักครู่นี้นะคือได้มาเยอะมากนะคะประมาณ 3,260 gem เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสุ่มกันเลยมาเราเอาผล barrier ไปรีนะ โอเคมาเปิดมาขอแจมได้ไหม อือฮึ โอ้โหเปิดมาก็ barrier เลยทุกคนเอาใหม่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 รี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 ขอดีๆ 3,000 gem เอ๊ะผลแก๊สเรารีวิวไปแล้วนะคะเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ spin chance 6.01% โอเคได้อยู่ต่อไป barrier อีกแหละเราจะเน้นความไวนะเพราะว่าเพชรเยอะมากตอนนี้ผ่านไปอีกนิดนึงจะ 2,000 แล้วแป๊บเดียวเองอะ ผล bomb หมอผลระเบิดเราไม่ได้ใช้นะคะ <laughs> เราไม่ได้ใช้เรามีผล quake อยู่แล้วอะที่เป็น Legendary นะแจมเถอะ ผลทราย เกลือนะเนี่ยเกลือจัดเลยไปกันพอ ผลองุ่นอีกแล้วผลนี้ออกมาบ่อยมากนะคะหลังจากที่ไปดูคลิปตัวเองมาคือออกเยอะมากต่อไป อุ๊ย แลออกมาเรื่อยๆอยู่นะแต่เป็นผลซ้ำนะคะ Legend 0. กว่าเปอร์เซ็นต์นะไม่รู้จะได้ไหมผล barrier อีกแล้วเช่นเคยเกลือเหมือนเดิมโอกาสเท่าไหร่นะ Legend Magnet 0.16% Mythic เนี่ย 0.06% โอ้โหโอกาสออกยากมากไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะคะ ผล smoke เหรอผล uncommon โอ้โหอันนี้ก็เกลือเช่นกันไปงั้นต่อ เน้นความเร็ว นี่ไงผลทราย อือหือ แล้วลอง fast spin ดูไหมสักครั้งหนึ่ง คือมันจะเป็นการสุ่มไปเลยอะอาจจะมีดวงก็ได้มะอ่ะลองรอบนึงแล้วกัน นี่ไง เออ ดวงเป็นไง ดวงได้พวงองุ่นละสีมันว่านะคะ โอ้คั่วเกลือเอาใหม่ ผล sand ผลทรายอีกแล้ว เช่นเคย เกลือเหมือนเดิม รีรีรีเราอยากจะให้ค่ามันเป็นแบบเท่ากันเป๊ะๆนะคะ sand common อีกเช่นเคย เอ๊ะอันนี้ 2,580 สุ่ม fast spin ได้รอบหนึ่ง มันจะได้เป็น 2,500 พอดีเป๊ะ อ่ะ สุ่มดู โอ้โห เกลือเนี่ย เกลือมากล่ะ ใช้ดวงอีกละ มาคลิกที่อีเนื้อดีกว่าไอเนื้อที่คนนี้กินนะคะ ตอนนั้นได้ผลเค้กก็เพราะกดที่เนื้อนี่แหละ มาลองดูซิว่า เราจะได้ไหมเอามาลองดู ขอเถอะ อือหือ ดวงสูตรนี้ใช้ไม่ได้ผลแล้วคลิกที่ผลเรียวผ่ามันเป็นผลเสือดาวใช่ไหมเราคลิกอะไรที่มันเป็นสีเหลืองๆดีกว่า นี่ตรงผ้าคาดเอวของคนนี้นะคะ ลองดู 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 โอ้โห เกลือขนาดนี้ รู้สึกเค็ม ตอนนี้คือแบบไตจะพังแล้วนะเนี่ย คลิกอะไรก็ได้ละ เอามา ขอเหอะ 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 อือหือผลยางนะคะ rubber uncommon เกลือมาก ตอนนี้ Fruit Pity เนี่ยการันตี 18 แล้วเรียบร้อย โอ้ย smoke uncommon 8.16%ไม่ได้ใช้นะคะ โอเค ผ่านไปแล้วหลายพัน ประมาณพัน พันเกือบพันกว่าแล้วมั้งเนี่ย ก็คือยังไม่อะไรเลยนะคะ เกลือมาก ขอเถอะ อือหือ เออคลิกที่มุมแล้วกัน มา ขอเถอะ โอ้โห อือหือ เกลือขนาดนี้ หมอไม่รับเย็บแล้วเนี่ย ไม่ใช่ละ แปลกๆละ อันนี้แปลกๆละ เดี๋ยวสุ่มอีกรอบนึง ถ้ายังได้ผลเกลืออยู่นะ เดี๋ยวจะไปลองเล่นก่อน แล้วค่อยมาสุ่มใหม่ แล้วคือผลซ้ำผลองุ่น โอ้ my god สปาไปเลยแป๊บนึง อ่ะ มาอ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ก็ได้ มาผลพวงองุ่น เราเคยรีวิวปะเนี่ย ลองดูแคนนอน อือหือ ผลสุดยอดมากนะคะ ผลนี้สุดจริง อีกรอบนึงเอามาปล่อย skill ให้ก็ได้ เป็นไง เออ เป็นไงโคตรเท่เลยค่ะทุกคน อีกรอบนึงได้อะ นี่ไงเกลือนะใช่ไหมได้แต่ผลพวงองุ่น ไม่เข้าใจ ทำไมต้องให้มาด้วย <laughs> เอาประมาณนี้ มาขอลอง reset ก่อน ไปลองสุ่มกันบ้าง ถือว่าเป็นการรีดวงตัวเองว่าจะได้ผลอื่นบ้างไหม มาลองดู ถ้า lag เองขออภัยด้วยนะคะ เล่นแบบ PVP มัน lag ทุกรอบเลย มาลองดูกัน spin fruit เอาไงดี ไม่ค่อยมีดวงเลยอะคลิก เอ้ยเราไม่เคยคลิกคนนี้เลย นี่นี่นี่หน้ากากใส่หน้ากากสีเหลือง เดี๋ยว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 นี่ผลนี้ผลชอบ ลองดู ขอร้องเถอะ ไป ขอร้องเถอะนะ 2,100 แล้วเนี่ย อุ้ยเปิดมาแล้วก็สวยอยู่นะ ขอร้องเถอะนะ ไม่เคยได้ mythic เลยนะหุยอู้โอเค ผล epic อุ้ยออกมาอยู่นะอุ้ยอันนี้ดูเหมือนดวงจะมา ลองรีรีรีเลย ผลนี้เราไม่ได้ใช้ เออหืม อ่ะ มาอีก อือฮึ 8432 โอ้ช่างมาแล้วกันนะ มาลองดูอีกประมาณ 5 รอบด้วยกัน ตอนนี้อ่ะ ผ่านไปรอบที่ 4 มาลองดูไม่น่าได้แล้ว อือหือ รอบที่ 3 นะคะ ไป ซูมรัวๆ <laughs> โอเค รอบที่ 2 ก่อนที่จะหมด รอบสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ถ้าอยากได้ผลพวงองุ่นอีกรอบนึงนะ รอบที่ 1 หมดละ โอ้โห เกลือจริงว่ะทุกคน คลิปนี้ไม่ได้อะไรเลยนะคะ โอ้โห ดู Leopard 0.06% Legendary 0.16% Epic อะไม่เอา Epic ได้ไหมขอเป็นผลแบบยังมาพาออกมาสองผลแล้วนะ แต่เราไม่ได้ใช้เลยแล้วคือโคตรจะเกลือ อ่ะก็แหมเอาจริงๆคือทางอัปเดตเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการคูณ 2จำนวน luck ด้วยนะคะ แต่เล่นไปเล่นมายังไงก็คือ ยังเกลือเหมือนเดิมเลยแบบนี้อะก็รีวิวเอาไปประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับการอัปเดตผล magnet กับผล Leopard นะคะ แล้วก็มีเป็นยศใหม่อะไรต่างๆ พร้อมกับมีการเปลี่ยนแปลงพวก patch การปรับ bug อะไรเงี้ยเออก็รีวิวเอาไว้ประมาณนี้ละกันนะทุกคน โอเคค่ะในส่วนของโค้ดเนี่ยเดี๋ยวเรามาใส่ทีละตัวเลยเนาะในส่วนของโค้ดเนี่ยเหมือนจะมีมาใหม่อยู่นะ เยอะเลย ในส่วนของโค้ดแรกจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า King Jungle นะคะแต่ว่าตัวข้างหลังสุดท้ายเนี่ยจากตัว E เป็นเลข 3 เนาะโค้ดนี้ได้มาเป็นอุ้ยอุ้ยได้มาเยอะอยู่นะประมาณ 500 gem เลยก็ว่าได้ โค้ดที่ 2 คือตัว attraction นะคะแต่เปลี่ยนจากตัว A เนี่ยเป็นเลข 4 แล้วก็ตามนี้เลย attraction ใส่ตามนี้ อุ้ย ผิดปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ลองกด redeem ก่อน อันนี้ อ่ะ ผิดจริงด้วย เอามาอีกรอบนึงนะคะ อีกรอบนึงค่ะทุกคน ตัวเลข 4 T T R A C T I ไปจากตัว O เป็นเลข 0 อ่ะ แล้วก็ N ได้ไหม ได้นะคะ ได้มาประมาณ 220 gem โค้ดต่อไปเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า Sky H 1 แล้วก็ GH แล้วก็เครื่องหมายตกใจนะคะ ลองกด redeem ดูซิ ได้มาอีกนะคะ ประมาณ 240 gem นั่นเอง ส่วนโค้ดนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ 300K ว้าว อ่ะ กดลองดู อันนี้ยังได้อยู่นะคะ ได้ประมาณ 800 gem เยอะมาก แล้วก็โค้ดต่อไป อันนี้เลยได้เยอะมากนะคะ ไม่รู้ว่าจะยังใช้ได้อยู่ไหม Oh my god 100M กด enter ไป โอ้ยังได้อยู่ อันนี้เนี่ยได้ประมาณ 1,500 gem เลยนะ ถือว่าเยอะมาก ส่วนโค้ดเก่าๆ อ่ะเดี๋ยวขอลองโค้ดนี้ก่อน Too Happy 290 อ่ะ โค้ดนี้หมดอายุไปแล้วเรียบร้อย ต่อไป TOOKC อ่ะ ลองดูนะ ขอลองดูก่อน 280 อ่ะ อันนี้ได้ไหม หมดอายุเรียบร้อย นอกนั้นก็น่าจะหมดอายุนะคะทุกคนสำหรับโค้ดอื่นๆ เดี๋ยวลองโค้ดนี้ดูซิ ASS โอเค ลองกดดูนะ หมดอายุแล้วเช่นกันอ่ะโค้ดที่ใช้งานได้เนี่ยน่าจะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะทุกคนอ่ะที่ใช้งานได้นอกนั้นเนี่ยน่าจะแจกไปหมดแล้วนะคะ เราใส่โค้ดประมาณนี้ก็อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยนะคะ มีโค้ดได้ประมาณ 1,500 gem กับ 800 gem คือได้มาเยอะมาก คุ้มเลยอ่ะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 360 gem 2,260 gem ก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยละกันเนาะ หรือว่าเราจะไม่อัดเกี่ยวกับแบบนี้ดีละ <laughs> เล่นไปเล่นมาเกลือทุก map เลยอะเล่นเล่นไปยังไงก็เกลือนะแบบนี้นะอ่ะก็ใครที่อยากจะเห็นความเกลือของเราอีกก็มาบอกกันได้นะทุกคน 3,000 gem ไม่ได้อะไรเลยอะโอ้โห ต้องรู้สึกยังไงดีวะครับเนี่ย ถ้าไปเล่นใน ID อื่นน่ะ คิดว่าน่าจะออกแน่ๆ ID หลักส่วนใหญ่เวลาคนเล่นน่ะมันจะไม่ค่อยออกเนาะ โอเค รีวิวประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวมาลองดูในอัปเดตหน้าว่าจะมีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง ส่วนใครที่ชื่นชอบนี้คลิปนี้นะเป็นกำลังใจในความเกลือก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันฮะ วันนี้ขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม